สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ อ่ะหลังจากวิทน้ำไปแล้ว จับปลาไปแล้ว ต่อไปก็เป็นรายการ เอาขี้โคลนออกจากบ่อครับ แล้วก็ตักดินขึ้นดั้มไปในตัว ช่วงนี้หกล้อดั้มยังไม่มา อาศัยช่วงว่างครับ ก็เลยเอาขี้โคลนเหวี่ยงขึ้นมากองไว้ข้างบนเช่นเคยฮะ โอ้โห ปลานี่ได้ไปหลายตัวเลยนะ กบก็ได้เยอะ แต่ปลาไหลยังไม่เห็นครับ กบนี่ได้เยอะจริงๆ เต่านี่ก็ได้ประมาณ สามสี่ ตัว แต่เต่าเยอะเอาไปปล่อย ดูขี้โคลนนี่ฮะ โอ้โห อย่างหนาเลย ตาช้างนี่ต้องยอมเลยนะ หนาจริงๆครับขี้โคลน เดี๋ยวจะมีวิธีอยู่ เอาไปหมดนี่ ไม่รู้ว่าจะ เอายังไงดี เดี๋ยวต้องบอกวิธีลักไก่เสียเต้ยแล้ว ถ้าเวียงขึ้นไปเวียงขึ้นไปนี่ มันอาจจะเยอะนะ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะให้เจาะลึกๆ เจาะลึกๆ แล้วก็เอาขี้โคลนลงไปแทนครับ นี่เขาเรียกว่าวิธีลักไก่ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะใช้วิธีนี้ดีหรือว่า จะเวียงขึ้นมา ข้างบนคูสระนี่ ลองเดี๋ยวลองถามปรึกษากับเสียเต้ยก่อน หกล้อดำวิ่งไปแล้วนะ คนละรอบสองรอบครับ นู่น เจาะตรงนู้นแหละ อย่าไปดูใกล้ๆกันเลยฮะ หรือว่าเสียเต้ยต้องการอยากจะเอาขี้โคลนขึ้นมากองไว้ เผื่อตอนเช้ามาจะได้มีปลาโผล่ขึ้นมาครับ เหมือนบ่อที่ผ่านมาหรือเปล่า อันนี้เรายังไม่รู้นะ ว่าวิธีการแกจะทำยังไงต่อ โอ้ หนาขนาดนี้ ถ้าตักขึ้นมานี่ ปลามันจะโผล่ขึ้นมาให้ไหม <laughs> หกล้อดั้มไปเทดินครับ ยังไม่กลับมา ดูท่าทางแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาครับ สำหรับทางวิ่งของหกล้อดั้ม โอ้โห ขี้โคลนนี่เยอะจริงๆ อืม ลืมไปว่า เจ้าของเขาเน้นอยู่ว่าต้องการเอาขี้โคลนออกจากบ่อให้หมด เราจะมาลักไก่ไม่ได้ครับ สรุปแล้วงานนี้ ขี้โคลนนี่มีเท่าไหร่ต้องขึ้นไปกองข้างบนให้หมดครับ เพราะว่าเจ้าของเขา ไม่อยากให้มีขี้โคลนอยู่ที่บ่อฮะ ในบ่อว่าอย่างนั้นนะ อ่ะ อย่างนั้นก็โยงต่อไปขี้โคลนครับ โยงต่อไป อ่าเผื่อจะมีปลาโผล่ขึ้นมาให้เห็นตอนเช้าเช้า งานนี้ อาศัยรถไถไม่ได้ครับ เพราะว่าด้านบนนี่เจ้ากันยาวไม่มีที่ยืนครับ เลยไม่ได้ใช้รถไถดันส่งขี้โคลนให้ ต้องอาศัยตัวเจ้าก้านยาวเองนี่แหละ เป็นคนล้วงเองครับล้วงขึ้นไปเอง คันเดียวฮะคนเดียวฮะคันเดียวตลอดครับบ่อนู้น เจ้าก้านยาวยังยืนบนขอบบ่อได้และให้รถไถดันขี้โคลนส่งแต่บ่อนี้หมดสิทธิ์ครับ เพราะว่าด้านนี้ก็ติดต้นยาง ด้านนี้ก็ติดต้นมะม่วงยืนไม่ได้ครับ ก็เลยต้องรับผิดชอบไปเจ้าคันยาวคันเดียวครับ เอาขี้โคลนออก อืม อ่ะหกล้อดะ เดี๋ยวสงสัยเจ้าคันยาวต้องมาเดิน ตักดินใส่หกล้อดั้มก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่เห็น โอ้ ทาง สบายๆอยู่แล้วครับอย่างนี้ ไม่ใช่ปัญหาเลย บ่อนี้ ไม่ได้ขยายนะ แค่ล้วงให้มัน ได้ความลึกตามที่เจ้าของต้องการพอฮะ แต่ถ้าไม่มีหน้าดินที่มาโปกคุมดินเปียกก็ไม่ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเราตัดออกก็ได้ นี่ นี่ อ่ะตักไปก่อนครับตักไปก่อน เดี๋ยวถ้าขี้โคลนเราออกหมดปุ๊บการทำงานก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นครับ อ่ะอ่ะอะไรตินติดปุงกี อ่ะเคาะลงเลยเคาะเลย เป็นดินดานล้วนนะฮะ บ่อนี้จะดินดานเพียวๆเลยฮะไม่ผสม บ่อนู้นยังมีผสมมั่งแต่บ่อนี้ไม่มีเลย เพียวๆไปเลย เนี่ยแหละไปไวดี <laughs> ตักไปก่อนครับตักไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งบ่อ ค่อยแต่งตอนหลังไปฮะ นี่ก็ อีกไม่กี่อึดใจอีกไม่กี่เวลานาทีก็จะพักแล้วเย็นแล้วครับแล้วดูดิ จะถึงเย็นหรือเปล่าท้องฟ้ามืดครึ้มมาอีกแล้วเสียงฟ้าร้องครึมครึมอยู่ทางนู้นนะมืดมาเลยครับทางนู้น จะตกหรือเปล่าที่บ่อเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ แต่บ่อนี้ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าอยู่ติดกับทาง ขออย่างเดียวอย่าให้ฝนตกน้ำท่วมบ่อแค่นั้นเองฮะ อ่ะอ่ะ อ่ะบีบแต่พอแล้ว โอ้สบายสบายฮะขึ้นบ่อ เออ โอ้ลมโชยเย็นเย็นมาเลย จะรอดปะเนาะวันนี้ฝน ตกมาก็ดีครับเกษตรกรจะได้ดีใจ พืชผักเริ่มล้มตายกันเยอะแล้วต้นไม้ต้นอะไรครับที่ปลูกเอาไว้ บ่อนี้จะไม่ลึกเท่ากับบ่อที่ผ่านมานะฮะ จะทำ ตื้นกว่าบ่อบ่อลูกนู้นครับ เจ้าของบอกว่าขอตื้นกว่าบ่อลูกนู้นบ่อลูกนู้น เอาระดับนั้นพอฮะสงสัยจะลงไปแค่ประมาณสองเมตรเนี่ยสองเมตรห้าสิบครับอยู่ประมาณนี้ ความลึกบ่อลูกนี้ โอ้โห เดี๋ยวต้องหาอะไรมาแคะบุงกีแล้ว เดี๋ยวเราขูดลงไปสักสามสิบเซนนะ ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยน่าจะได้อยู่ถ้าไม่มีหน้าดินมาปก ขี้โคลนนะที่เราขูดออกไปฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละฮะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ รถหกล้อถอยถอยเข้าไม่ถึงแน่ ล้วงไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยแต่งทีหลังเอา ช่วงจังหวะเร่งด่วน เดี๋ยวถ้าขี้โคลนออกหมดเมื่อไหร่ปุ๊บก็สบายเมื่อนั้นแหละเจ้ากันยาวอืม อ่ะ เต็มแล้ว โอ้ ขึ้นแบบสบายสบายแล้วฮะนี่ มาเอาอะไรสงสัยจะมาเอาไม้แน่ เพราะว่าดินมันจักเริ่มติดบุ้งกีหาเศษไม้แล้วครับเจ้ากันยาว เอามาแคะบุ้งกีฮะ มีไหมน่าจะมีอยู่หรอก ไอ้ที่ล้มไปฮะนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเอามาแล้ว อ่ะ ดุนขนาดนี้ก็ไม่เป็นไร เอาลงมาแล้วครับ เอาไว้คอยแคะบุงกีดินมันติด ตักขี้โคลนผสมดินเหนียวด้วยกระติดบุงกีฮะ อ่ะเอาออกไป อย่าให้ขวางทางรถหกล้อ หรือจะแคะเลยอ้าวเริ่มแคะแล้วแคะก่อนดินมันติดบุงกีจะหักไหมนะ โอ้ไม่เป็นไรท่อนขนาดนั้นก็ได้เอาแล้วครับงัดและแคะและ อ่ะหลังจากแคะบุงกีแล้ว ตักต่อตักต่อฮะ โอ้ ดีนะไม่เป็นก้อนมันยังเป็นดินดานร่วนอยู่ฮะ ลมชักโชยมาแล้วครับ ลมกลิ่นไอฝนนี่แสดงว่า ต้องตกแล้ว ทางด้านนู้นจะต้องฝนตกแล้วฮะ แต่จะมาถึงบ่อของ ก้านยาวหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยติดตามกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีมครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ